สวัสดีครับ ราศีมังกรครับ เงินมั่นคงตรงอยู่ตรงหน้าครับผม ชาวราศีมังกรเงินมั่นคงยังไงนะครับ เงินมากองไงเดี๋ยวมาดูกันเลยฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ดวงเดือนพฤษภาคมชาวราศีมังกรนะครับ ใบแรกขึ้นหนึ่งเหรียญเลยก็คือโชคลาภอย่างไม่คาดฝันแต่เป็นโชคลาภที่เกิดจากตัวคุณเองนะครับ แล้วมีเกณฑ์ว่าใครที่เป็นคอหวยสลากกินแบ่งนะครับ ได้ โอกาสได้เงินนะครับ โอกาสมีโชคลาภฟลุกๆนิดๆนะครับ แล้วก็ มองว่าสิ่งที่คุณกำลังลงทุนนะครับ ชาวราศีมังกรหรือลงทุนไปแล้วหรือ กำลังทำนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามงานประจำงานเสริม อีกสัก สองสาม อย่างหรือหลายๆอย่างนะครับ มีเกณฑ์จะได้เงินคืนมาด้วยนะครับ แล้วก็ ต้องบอกอย่างนี้ครับ เมื่อเงินเยอะแล้วชาวราศีมังกร ดีมากเลยที่คุณคิดว่าแปดเหรียญคือเอาเงินไปฝาก เอาเงินไป ลงทุนแตกยอดต่อยอดหรือเป็นเล่นหุ้นหรือ เป็นอะไรก็ตามนะครับ เป็นการวางแผนเงินที่สุดยอดมากสมบูรณ์มากนะครับสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนพฤษภาคมนะครับ การเงินค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วยิ่งไพ่ของผู้หญิงที่ชาวราศีมังกรเนี่ย ใครที่เป็นพนักงานประจำหรือใครที่ เขาเรียกว่าเป็น เดือนนี้ท่านจะมีความสามารถในการทำงานสูงมากนะครับ มีคนไว้วางใจ ป้อนงานให้ท่านมามากมายนะครับ แล้วก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยผู้หญิงชาวราศีมังกร หรือผู้ชาย ชาวราศีมังกรเนี่ยทำงานอะไรก็ตามจะมีผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับ เป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงนะครับ ผมสนับสนุนท่านแล้วก็ค่อนข้างให้งานท่านมาทำเยอะ ท่านจะมีงานเข้ามาเยอะแยะ มากมายเลยทีเดียวครับ สำหรับบางคนที่เป็น ธุรกิจส่วนตัวก็ถือว่าดีมากนะครับ มีเกณฑ์จะได้ศึกษาหรือมีเกณฑ์จะได้แบบ เขาเรียกว่าเดินทาง เดินทางเพื่อปรับเปลี่ยนหรือโยกย้ายหรือบางคนมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของชีวิตนะครับ ชาวราศีมังกรมีการเดินทางไปอยู่ที่อื่นอาศัยอยู่ที่อื่นหรือออกจากที่ทำงานเก่า แล้วก็หรือ บางคนว่างงานก็ดีครับ ก็จะมีเกณฑ์ได้งานนะครับทำเพิ่มนะครับ ชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ได้งานเลยคือไปปุ๊บได้งานปั๊บนะครับ ท่านจะมีสติสติแก้ปัญหาได้ดีมากขึ้นชาวราศีมังกรในเดือนนี้นะครับ Knight of Swords มันขึ้นมานะครับ หรือท่านบุตรหลานชาวราศีมังกรเนี่ยค่อนข้างจะ เขาเรียกว่า มีเกณฑ์ว่าจะเอางานเอาการได้ดี หรือมีเกณฑ์แก้ปัญหาเก่ง มีเกณฑ์ว่าปัญหาที่ท่านประสบปัญหาอยู่ หรือได้รับ ปัญหาอยู่จะได้รับการแก้ไขไป เขาเรียกว่าโดยฉับพลันนะครับ โดยสติปัญญาท่านเอง แต่ถามว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์จริงๆไหมหรืออะไรไหม ส่วนมากอาจจะต้องพึ่งตัวเองก่อนในช่วงแรก แล้วก็ทำงานให้คนเห็นถึงจะมีคนมาสนับสนุนชาวราศีมังกรในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้นะครับผม การตัดสินใจของท่านยังเป็นปัญหาอยู่ยังเครียดอยู่กับเกี่ยวกับเรื่องโอกาสนะครับ รอเฉยๆไม่ได้นะครับ ชาวราศีมังกรต้องบอกอย่างนี้ก่อน ถ้ายังรอโอกาสรองานท่านจะไม่มีโอกาสได้เลยนะครับ ท่านต้องลุยต้องตัดสินใจเลย ต้องรีบคว้าเลยอย่ารีรอนะครับ เลือกเอาสักงานครับ ใครชวนทำอะไรมันทำหลายอย่างแล้วท่านรู้สึกว่าเฮ้ย โฮไว้ก่อนรอไว้ก่อนรอไม่ได้นะครับ รอช้าไม่ได้เพราะว่า แน่นอนอย่างที่ผมกล่าวข้างต้นดูถ้าท่านตัดสินใจไปแล้วเนี่ย โอกาสเรื่องเงินดีครับโอกาสเรื่องเงินสูงเลยนะครับมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องเงินมากมายเลยทีเดียวนะครับผม เนี่ยครับสำหรับ ปัญหาอุปสรรคเล็กน้อยต้องระวังนะครับเรื่องของสายตาเรื่องของของมีคมบาดนะครับบาดมือบาดแขนอะไรอย่างเงี้ยครับ เสียเนื้อเสียเนื้อ นะครับต้องบอกงี้ก่อนเลยถ้ามีโอกาสถ้าช่วงนี้ไม่ติดอะไรมากแนะนำให้ถวายพวกมีดโกนถวายของมีคมถวาย ที่มันเกี่ยวกับอะไรของคมๆให้พระนะครับให้ให้ให้ทางวัดนะครับก็จะดีมากนะครับ จะอาจจะเสริมดวงไปด้วยนะครับช่วยท่านได้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะบอกคือแนะนำว่ามีโอกาสให้ไปไหว้เทพเจ้าที่เป็นเชื้อสายจีนนะครับเทพเจ้าที่เป็นเชื้อสายจีนหรือ เป็นเขาเรียกว่าบรรพบุรุษจีนนะครับ ของท่านนะครับบางคนเป็นคนไทยเชื้อสายจีนก็จะดีมากช่วยคุ้มครองท่านด้วยนะครับ มีติดรถติดบ้านไว้ดีมากชาวราศีมังกรเดือนนี้นะครับค่อนข้างจะ สมบูรณ์แบบนะครับหรือบางคนมีเกณฑ์อาจจะได้แบบ ทรัพย์สินก็ของจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้เล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นเงินที่ผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุณปู่คุณตาคุณยาย ให้เล็กๆน้อยๆนะครับก็เชื่อมกับ Seven of Pentacles เลยเหมือนคนได้ที่ดินทางการเกษตรหรือ ชาวเกษตรกรชาวราศีมังกรเนี่ยเรียกว่า ช่วงนี้ฟ้าฝนตกนะครับก็ถือว่าดีมากนะครับมีโอกาสได้เก็บเกี่ยวสูงนะครับแล้วก็เป็นเงินเป็นทองนะครับ บางท่านก็เป็นลักษณะนี้นะครับผม มาดูเงินที่บางทีมาถามว่าเรื่องเงินเนี่ยคนที่ยืมไปแล้วคืนไหมบอกคำตอบคือยังยากอยู่ ยังมีเกณฑ์ไม่ได้เงินจากคนที่ยืมไปหรือคืนนะครับจะได้คืนนะโอกาสน้อยมาก เขาเรียกว่ามีความแบบ น้อยมากเป็นศูนย์เลยเนี่ยบางคนเนี่ย ต้องอีกสักพักครับต้องทวงครับบอกเลยนะครับต้องทวงเยอะๆนะครับถึงจะ เป็นผลหรือไม่งั้นก็อาจจะต้องใช้ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่รู้จักเข้าไปเกลี้ยกล่อมเข้าไปไกล่เกลี่ยเลยทีเดียวนะครับถึงจะผ่านเรื่องนี้ไปได้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนชาวราศีมังกรครับที่ผมบอกว่าการเดินทางการเปลี่ยนแปลงของท่านเนี่ยถึงได้เงินแล้วก็จริงแล้วก็ จบตรงความมั่นคงเลยนะชาวราศีมังกรครับคุณจะมีความมั่นคงสูงขึ้นกว่าเดือนที่แล้วแล้วมากว่าสถานการณ์ที่แล้วแล้วมานะครับ คุณจะนิ่งขึ้นทั้งในเรื่องอารมณ์เรื่องของ เงินด้วยเรื่องของแบบ ชีวิตด้วยนะครับชาวราศีมังกรต้องบอกงี้เลย เขาเรียกว่าตัวตนท่านเขาเรียกมีความมั่นคงสูงขึ้นนะครับด้วยเนื่องจากโหราศาสตร์ไทยเนี่ยดาวประจำตัวท่านไปอยู่ในภพเกษตรแปลว่าท่านช่วงเนี้ย ดาวเสาร์เนี่ย จะเป็นดาวร้ายก็จริงแต่ว่าท่านจะมีความมั่นคงคือมีความเป็นตัวเองขึ้นนะครับ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวบ้านตัวเองไปอยู่กับตัวเองเขาเรียกว่ามีความเป็นตัวเองขึ้นจากเมื่อแต่ก่อนๆมานะครับ ที่มีความลังเลมีความสับสนนะครับท่านจะมั่นคงในอารมณ์ขึ้นในชีวิตขึ้นแล้วมันจะทำให้ท่านสามารถทำเงินทำงานได้เยอะนะครับเมื่อคนเรามีสติ มีปัญญามาอยู่กับตัวนี่เรียบร้อยก็เรียกว่าเป็นอาวุธที่ เฉียบแหลมมากนะครับสิ่งเก่าๆเรื่องเก่าๆผ่านไปแล้วช่างมันครับห้าถ้วยยังขึ้นมาว่าบางคนมีความรักเก่าๆที่ตัดใจไม่ได้บางคนมีสิ่งเก่าๆมีบาดแผลเก่าๆที่ค่อนข้างจะ ไม่สมบูรณ์นะครับ รู้สึกซึมรู้สึกเศร้ารู้สึก ไม่โอเคนะครับเดือนนี้มันจะ ค่อนข้างต้องใช้เวลา กับตัวเองเวลาเยียวยากับตัวเองด้วยนะครับ สักนิดหนึ่ง นะครับ Five of Pentacles ขึ้นมา ภายนอกดูมั่นคงก็จริงครับ แต่ยังแอบเห็นห้าถ้วยอยู่คือความแบบ อ่าเขาเรียกความเศร้าความไม่โอเคความไม่ถูกใจความไม่ถูกอารมณ์ไม่ถูกต้อง มันทำให้ท่านสับสนวุ่นวายได้เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรครับ หาเวลาคุยกับเพื่อนเยอะหาเวลาอยู่กับตัวเองเยอะๆนะครับอย่า ให้อดีตมาทำลายปัจจุบันและอนาคตนะครับปัจจุบันส่งผลต่ออนาคตซึ่งแน่นอนว่า อดีตเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้วแล้วแก้ไขไม่ได้ชาวราศีมังกรครับ เรื่องความรักอย่างที่ผมบอกก็คือ ผมว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะ เฝ้ารอหรือรอคอยหรือ คนที่มีแฟนกันก็ค่อนข้างจะแบบ ปกติเรียบๆเฉยๆมุ่งเน้นไปการทางการงานการเงินมากกว่าชาวราศีมังกรเนี่ยสิ่งที่เล็งเห็นนะครับในเดือน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ถือโดยรวมแล้วถือว่าเป็นเดือนที่ดีของชาวราศีมังกรเลยทีเดียวนะจะบอกว่าดีเกรด เอ ก็ว่าได้นะครับ เรื่องเงินเน้นๆเลยครับชาวราศีมังกรครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับขอบ